สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกรกฎมาฟังกันค่ะดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้นะคะดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่อุปสรรคต่างๆนานาท่านจะมีทางออกมีทางแก้ไขไหมแล้วดาวอาทิตย์จะย้ายตั้งแต่ วันไหนนะคะและที่สำคัญหลายท่านคงสงสัยดาวอาทิตย์นั้นมีความสำคัญ มากน้อยเพียงใดดาวอาทิตย์มีความสำคัญนะคะและที่สำคัญค่ะดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้จะย้ายตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเช่นเดียวกันนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้นะคะชาวราศีกรกฎจะส่งผลให้การเงินของท่านนั้นดีขึ้นค่ะหากที่ผ่านมานะคะการเงินของท่านติดขัดรายจ่ายมากกว่ารายรับช่วงนี้ท่านจะมีกินมีใช้บางท่านจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางโดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านนะคะซื้อมาขายไปฟรีแลนซ์รับงานอิสระนายหน้าคนกลางค่ะช่วงนี้การเงินของท่านจะเข้ามาเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ หรือไม่ก็บางท่านจะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่บางท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษค่ะซึ่งเกิดจากความขยันท่านไม่อยู่นิ่ง ท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าช่วงนี้ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ค่ะบางท่านช่วงนี้จะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษอย่างเอาไว้ที่จะบอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะส่งผลให้การเงินของท่านนั้นเข้ามาดีแต่ว่าจะไม่มีเงินเหลือเก็บเพราะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของชาวราศีกรกฎนั้นจะเยอะมากนะคะการเงินได้มาจ่ายไปเป็นเงินหมุนนั่นเองค่ะตัวท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่หมดเงินไปกับการพบปะผู้คนออกงานสังคมกินเลี้ยงสังสรรค์และช่วงนี้ตัวท่านเองนะคะชาวราศีกรกฎก็มีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้มีดวงจะได้ในสิ่งที่ท่านอยากจะได้นั่นเองนะคะที่ผ่านมาอยากได้แหละแต่ว่าด้วยภาระค่าใช้จ่ายเยอะและไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อจะซื้อก็นึกถึงคนอื่นแต่ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้ให้รางวัลกับตัวเองมีดวงจะได้ซื้อสิ่งของบางอย่างที่ตัวท่านนั้นอยากได้มานานนะคะหรือไม่ก็ตัวท่านนั้นจะหมดเงินไปกับการซื้อ ของต่างๆให้กับคนที่ท่านรักอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนรักบุตรหลานหรือว่าเพื่อนสนิทนะคะแต่ว่าข่าวดีของท่านก็คือว่าในช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support เรื่องของการเงินหรือไม่ก็จะมีคนในบ้านบางคนนะคะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นบุตรที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้แล้วนะคะหรือหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวค่ะแล้ววิตกกังวลใจนะคะก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินจะซื้อ จะซื้อสิ่งของอะไรก็คิดสักนิดนะคะว่ารอได้ไหมจำเป็นหรือไม่และช่วงนี้ขอเตือนชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆค่ะเพราะช่วงนี้ท่านอารมณ์นะคะสวิงพอสมควรอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายหงุดหงิดโมโหง่ายขอให้ท่านระมัดระวังนะคะใครมากระทบกระเทือนความรู้สึกนิดเดียวนี่ปี๊ดเลยนะมีความรู้สึกว่าอยากจะปะทะเลยขอให้ท่านควบคุมอารมณ์ของตัวท่านให้ดีๆนะคะเพราะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาคอยก่อกวนยั่วยุอารมณ์ของท่านจะมีคนคอยเข้ามาทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโห โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเป็นทีมนะคะหรือว่าต้องพบปะผู้คนจำนวนมากๆนั่นเองค่ะขอให้ท่านควบคุมอารมณ์ของตัวท่านให้ดีๆนะคะการปะทะคารมจะไม่เป็นผลดีต่อตัวท่านเป็นอย่างมากในช่วงนี้บางท่านช่วงนี้นะคะจะแบกรับภาระเพิ่มมากขึ้นจะมีความจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นจะมีงานให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่ะช่วงนี้ท่านจะได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและจะได้ร่วมบุญสร้างกุศลกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และที่สำคัญค่ะการเงินนั้นขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะช่วงนี้ท่านจะมีรายรับแบบแปลกๆจะมีรายจ่าย ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎท่านจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเข้ามานะคะเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะและเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้จ่ายเป็นประจำนะคะ และถึงแม้ว่าท่านไม่อยากจะจ่ายแต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะไม่อยากจ่ายแต่ก็ต้องจำใจจ่ายและสิ่งที่และท่านจะได้สิ่งของที่ท่านถูกใจบางอย่างเข้ามาในช่วงนี้ถึงแม้ว่าสิ่งของบางอย่างจะไม่มีมูลค่าแต่จะมีคุณค่าทางจิตใจนะคะการเงินค่ะถึงแม้ว่ารายจ่ายของท่านนั้นจะเข้ามาเยอะนะคะชาวราศีกรกฎในช่วงนี้แต่ท่านจะไม่ติดขัดมีปัญหามากเช่นที่ผ่านมาค่ะจะมีเงินให้ใช้จ่ายได้คล่องขึ้น เงินขาดมือนะคะก็จะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างบางท่านก็จะมีโอกาสได้ลาภลอยได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้และบางท่านจะมีโอกาสได้เงินแต่จะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินค่ะเช่นได้รับการอนุมัติจากสถาบันการเงินต่างๆได้วงเงินเพิ่มจากบัตรเครดิตเพราะว่าบางท่านนั้นยังต้องพึ่งพาเงินจากการกู้ยืมเพื่อนำเงินมาลงทุนหรือว่าใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นอยู่นั่นเองนะคะบางท่านรายรับเยอะไม่เดือดร้อนเรื่องของการเงินก็จริงค่ะแต่ช่วงนี้ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น หากคิดจะเก็บออมจากรายรับที่จะเข้ามานะคะ ท่านจะไม่ได้เก็บตามจำนวนที่ท่านนั้นได้ตั้งใจเอาไว้ค่ะในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่ารายจ่ายของท่านช่วงนี้จะเกี่ยวพันกับคนรอบข้างคนนะคะ จะทำให้ท่านมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น หรือว่าออกงานบ่อย และช่วงนี้จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคน เขาจะมาเข้ามา เอ่อ เขาจะเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน ช่วงนี้เช่นเดียวกันท่านมีดวงจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับงานที่ท่านทำ ถ้าท่านใดที่ทำมาค้าขาย ขอให้ท่านกระตุ้นยอดขายค่ะ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ ท่านจะมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ที่ท่านคาดไม่ถึง อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้มักจะเกิดขึ้นกับท่านเสมอ ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินค่ะ ส่วนท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะคะ ในช่วงนี้ท่านพอจะมีผลกำไร แนะนำให้ท่านลงทุนระยะสั้นๆนะคะ จะเกิดผลกำไรดีกว่าการลงทุนระยะยาวค่ะ และขอให้ท่านจับตาการลงทุนให้ดีๆ ถ้าไม่แน่ใจห้ามเสี่ยงโดยเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะได้พบเจอกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรือไม่ก็จะได้พูดคุยกับใครบางคนที่ท่านรู้จักผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ โดยที่เขาจะติดต่อท่านเข้ามาเองนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ท่านไม่อยากจะคุยด้วยก็มี แต่ก็ต้องจำใจคุยนะคะ ไม่อยากคุยแต่ต้องจำใจคุย หรือจะมีอีกลักษณะหนึ่งค่ะ ท่านจะได้ร่วมงานกับคนที่ท่านไม่ชอบ จะได้ทำงานกับคนที่ท่านนั้นไม่ถูกชะตาหรือว่าไม่ชอบสไตล์การทำงานของเขานะคะ มีหนึ่งสิ่งที่อยากจะขอเตือนชาวราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อนนะคะ ระวังนะคะ อย่าใจอ่อนสิขี้สงสารคนอื่นมากจนเกินไป เพราะว่าเขาจะทำให้ท่านเดือดร้อนในภายหลังค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านมีดวงจะโดนเอารัดเอาเปรียบ หากมีใครเข้ามาพูดคุยกับท่าน ขอให้ท่านฟังหูไว้หูนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขาจะเข้ามาชักชวนให้ท่านไปลงทุนนู่นนี่นั่น ในสิ่งที่ท่านไม่รู้จักมาก่อน เขาจะโน้มน้าวจิตใจท่านค่ะ เขาจะนำผลประโยชน์มาหลอกล่อ โดยที่ตัวเขาไม่พูดความจริงทั้งหมด เงินของเราอย่านำไปฝากไว้ในมือใครนะคะ จะลงทุนอะไรก็ตาม ให้ท่านลงทุนเอง และลงทุนในสิ่งที่ท่านมีความรู้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ในช่วงนี้ หากมีใครเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน สงสารได้ แต่ต้องคิดก่อนช่วยนะคะ และช่วงนี้หากท่านกล้าที่จะปรับเปลี่ยนพลิกแพลงการทำงาน หรือว่าปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต ปรับเปลี่ยนมุมมอง ท่านจะดีขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ ท่านจะสามารถปรับเปลี่ยนในรูปแบบใดได้บ้าง ท่านจะได้ไปในที่ที่ไม่ได้ไปมานาน และเป็นที่ที่ท่านผูกพันนะคะ โดยภาพรวมการที่ดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ การงานและการเงินท่านจะดีขึ้น ท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ปัญหาต่างๆที่ท่านพบเจอ ท่านจะมีทางแก้ไขเสมอ ปัญหาจะไม่คาราคาซัง และคนที่ท่านรู้จักบางคนจะนำข่าวดี นำโชคลาภมาให้ท่านนะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีกรกฎขอให้ทุกท่านนั้นดวงดีมีโชคนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะสวัสดีค่ะ